โอ้ยทุกคนคนโก้แสบ แกล้งน้องหลอกถามน้องแล้วหนึ่ง <laughs> พ่อกับแม่ทะเลาะกันไหมอยู่บ้านทะเลาะกันไหม พ่อกับแม่ร้องเพลงบ่อยไหมตอนกลางคืนแบบแสบมากอะสายหยาบไงแต่น้องก็คงไม่รู้เรื่องหรอกเออ เอ็นดู ไปไปโอดิโอก็เหมือนจะห้ามนะทุกคน สายหยาบพอๆกันไม่งั้นคบกันไม่ได้หรอกเหมือนพวกเราเนี่ยแหละอืมรักนุกปายเหมือนกันไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องคุยกันไม่ได้ อืมศีลเสมอกันเขาเรียก เอ็นดูอ่ะทุกคนเด็กๆก็น่ารัก เอ่อดนตรีขึ้นมากูเต้นหมดจ้า คือ ดนตรีขึ้นมาใส่อย่างเดียว ไม่สน เออ น้องก็น่ารักมาก คือดนตรีขึ้นมานี่ไม่สนใจอะใส่อย่างเดียว ไม่มีอายด้วยเพราะเขาชินกับพี่นุกพี่ปายแล้วน้องเขามาบ่อย เอ็นดู มากับแม่บ่อยอะไรอย่างเงี้ย แสบพอกันน้องก็แสบพี่ก็แสบเออไม่ธรรมดา ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีจะเอ็นดูพี่หรือเอ็นดูน้องดีน้องก็ทันไงประเด็นคือแบบ พี่ ถามอะไรมาให้ทำอะไรน้องทำหมดด้วยไงประเด็น
นี่นี่นี่ ส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่อินผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบอยเธอไม่รักจึงคงต้องปล่อยก็เป็นหนุ่ม บอยส่งยังแบดแซดยังบอย เธอไอ้กูดบอย
รับตังค์รับตังค์ก่อนน้องให้น้องรับตังค์
เอาเอา เอาเอา ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนอ่าโอ้ย โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากฟังเพลงอะไรลูกฮะ
มึงถามเรื่องครอบครัวของน้องคนนี้สิ
วันนี้หนูมากับใครครับ
พ่อกับแม่
เอาไหมนี่ลูกอ่ามาใครนะลูก
อ่า มากับแม่
พ่อ
พ่อกับแม่พ่อชื่ออะไร
พ่อจวบ
อ่านนามสกุลลูกปั๊บ ใช่ไหม
อ่าพ่อชื่อ
บัวจวบ
แม่ชื่อ
แม่ชื่อว่า
แม่แต่
พ่อชื่อ พ่อชื่ออะไร
บัวจวบ
แม่ชื่ออะไร
แม่แต่
ปู่ชื่ออะไร
ตา
ฮะ
ตา
ปู่ชื่อตา ปู่ชื่ออะไร
ตา
ตาชื่ออะไร
ตาลบ ตาลบ
ตานบ ยายชื่ออะไร
ยายพิน
ย่าชื่ออะไร อาชื่ออะไร พ่อกับแม่รักกันมากไหม อ่าเดี๋ยวบอกหน้าพ่อ เคยเห็นพ่อกับแม่ ตีกันตอนกลางคืนไหม
โอ้ยตัวถามเด็กหน่อยครับ
พ่อกับแม่เคยร้องเพลงตอนกลางคืนไหม ร้องว่ายังไงลูก อย่าไปฟังพ่อหันมาลูก พ่อกับแม่เคยร้องเพลงตอนกลางคืนไหม อย่าไปอย่าไปมองพ่อลูก หันมา เขาเคยต่อยกันตอนกลางคืนไหม ไม่เคย เดี๋ยวกูถามคนนี้บ้าง แม่หนูชื่ออะไรนะลูก แม่แอม เคยเห็นแม่แอมกับพ่อเนี่ยต่อยกันตอนกลางคืนไหม ไม่เคยเหรอ พ่อเคยตีแม่ไหมตอนกลางคืน
ไม่เคยครับ
อืม มึงให้เด็กน้อย เออ เฮ้ยเอาเงินเงินออกนะลูก เออ
โอเคไหนๆก็ขึ้นมาบนเวทีแล้ว
ครับ เอาเอาเงิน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 ลูกเอาเงินเอาเงินเออครับสวัสดีครับด้วยขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อน
อ่าครับ ครับเออ
อ้าว
เคยเห็นแม่ร้องเพลงไหมลูกตอนกลางคืน ไม่เคย แสดงว่าบ้านนี้ถือว่าแยกแยะ เอาคนละห้องอยู่ให้ลูกนอนห้อง
เริ่มแล้ว กลับไปมันจะได้ตั้งคำถามกับพ่อและแม่แล้วมันก็จะเอาหูไปฟัง
เออ เอา เว้ย กูบอกเลยนี่ บอกเกินมสาม
มาเกินมสามในเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
มันหาตีคนแทนนี่ เคยเคยทะเลาะกับเพื่อนไหมลูก ไม่เคยใช่ไหมไม่ต้องไปทะเลาะนะเราต้องเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะลูกนะโอเคไหมลูก นะ เยี่ยมมากเลยเอา เอาเยี่ยมใหม่หนึ่งสองสาม ยกเยี่ยมนะลูกเอาออกกำลังกายแล้วยกเยี่ยมนะลูกเยี่ยม
อ๋อโอเค
ขึ้นเพียงมันมันมันจะเต้น
<laughs>
โอ้ย เอาเอา ไอ้ขอบคุณพี่ๆนะครับเร็วขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆนู่นเออขอบคุณคัรับมาเอาเงินมาคราวนี้เอาเงินอันนี้
ขอบคุณคร บ